ไปต่อกันที่เมืองสงขลากันดีกว่านะครับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสงขลานำนักเรียนยุวเกษตรกรครับร่วมกับสมาชิกกลุ่มนาข้าวพื้นเมืองบ้านเกาะแต้วรวมกว่าร้อยคนลงแขกเก็บข้าวในแปลงนาที่เด็กๆยุวชนเหล่านี้ล่ะครับได้ร่วมกันปลูกไว้เมื่อสี่เดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
ที่ทุ่งนาบ้านเกาะแต้วหมู่หกตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับเกษตรอำเภอเมืองสงขลานำเด็กๆกลุ่มยุวชนนะครับกลุ่มยุวเกษตรกรจากโรงเรียนเกาะแต้วพิทยาสรรค์โรงเรียนชัยมงคลวิทย์โรงเรียนวัดท้ายยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาร่วมกับกลุ่มนาข้าวพื้นเมืองตำบลเกาะแต้วรวมกว่าร้อยคนลงแขกเก็บข้าวในแปลงนาที่เด็กๆเหล่านี้ล่ะครับยุวเกษตรกรได้ร่วมกันปลูกไว้เมื่อสี่เดือนที่ผ่านมา
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะเขาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กๆมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพการเกษตรให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เห็นคุณค่าของชาวนาได้สัมผัสเรียนรู้การทำการเกษตรที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรวมทั้งฟื้นประเพณีลงแขกเก็บข้าวของชุมชนและเด็กๆจะได้เห็นถึงความรักความสามัคคีความร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนในชุมชนโดยมีเกษตรกรกลุ่มชาวนาข้าวพื้นเมืองบ้านเกาะแต้วร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้วิธีการเก็บข้าวให้แก่เด็กๆรวมทั้งร่วมลงแขกกับข้าวนะคะเป็นในเรื่องของการเก็บข้าวนะกับเด็กๆด้วยทำให้เด็กๆได้เรียนรู้การทำนาจากการลงมือทำจริงได้ประสบการณ์จริงจากการเรียนรู้นอกห้องเรียนสร้างความเพลิดเพลินและความสนุกสนานให้แก่เด็กยุวเกษตรกรเป็นอย่างดีค่ะ